โอ้ถนนมันคุกะคุกะ คุกะมาก ช่วงนี้น้ำท่วมก็เพิ่งลดไปแล้วครับแล้วก็ยังมีน้ำอีก ตอนนี้ผมมุ่งหน้า นะตอนแรกว่าจะไปแวะ บ้านเพื่อนนั่นแหละก่อนนะครับ แต่เขายังติด ของลูกเขานะอ่า ปฐมนิเทศปิดประชุมอ่าอะไรประมาณนั้น ผมเลย มุ่งหน้าไปทะเลน้อยก่อน นะครับไปนอนทะเลน้อยก่อนพรุ่งนี้เช้า นะครับเดี๋ยวค่อยแวะมาบ้านเขาอีกทีเพราะไปทางผ่านขากลับ ไปนครอีกแนวคลองน้ำฮะใหญ่ๆเนี่ยข้างขวามือ แล้วก็มีบึงบัวโห ผมไม่ฉาเลยบึงบัวนี้นะ มันเป็นแนวของชลประทานหรือว่า ใช่ไหม โอ้โหบัวเยอะมากท่าน มันไปเชื่อมต่อกับไอ้ไอ้อื่นหรือเปล่าผมไม่รู้นะ แต่คือบึงบัวมันยาวๆเป็นกิโลกิโลเลยนะที่เห็นนะ โอ้ ตรงนี้ถ้ามีที่จอดรถนะจอดเลยอ่ะ <laughs> แต่นี่เป็นทางถนนข้างถนนไงมันจอดไม่ได้ นะเขามาหาปูหาปลาหรืออะไรเนาะ แล้วก็เป็นบึงบัวนะมันลงไปไม่ได้ริมข้างลงไปมันติดไง จอดฟิวอ่ะทุ่งนาโคตรๆเลยอ่ะ สติงกระดิ่งแมว เปลี่ยวนะครับตรงนี้แต่ว่าถนนสายนี้คือถนนสายที่ไม่มีไฟกลางคืนก็จะเปลี่ยวหน่อย แต่ฟิวได้มากท่านดูดิสุดลูกหูลูกใกล้เขตของ ทะเลน้อยแล้วนะ เพราะหลักๆถนนสายนี้วิ่งไปเนี่ย <laughs> น้ำจะท่วมถึงถนนแล้วครับท่าน ใช่ไหมฝั่งซ้าย แล้วฝั่งขวาตรงเนี้ย น้ำตั้งนั้นเลยครับ เหมือนลงเรือนมันโดนน้ำท่วมเหรอว่าปกติน้ำท่วมขนาดนี้ไหม เนี่ยถนนแบบนี้ เห็นไหมมันมองเป็นทะเลไปหมดแล้ว เนี่ยด้านฝั่งนี้ก็น้ำน้ำ น้ำเต็มทั้งซ้ายทั้งขวาเลย ด้วยว่าฝนตกด้วยหรือ เพราะผมไม่เคยมาทะเลน้อยนะครับผมไม่เคยมาผมเลยไม่รู้ว่าน้ำนี่เป็นน้ำของโซนของทะเลน้อยมันเอ่อขึ้นมาหรือว่า มันเป็น เห็นไหม เป็นโซนของ อย่างอื่นด้วย ผมเอาชิลบรรยากาศเรื่องของ พื้นที่นะครับ เพราะว่าพื้นที่แถวนี้ก็ชิลแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวดูก่อนนะฮะเห็นไหมมัน เฮ้ยฝนตกตกหนักๆเสียวๆเหมือนกันนะเหมือนกับน้ำจะขึ้นมาท่วมเต็มไปหมดอ่ะ ผมว่าถ้าฝนตกเยอะๆน้ำท่วมถนนน่ะนะทำวิ่งไม่ได้เพราะว่าตรงนี้เกือบน้ำท่วมถนนละ อุทยานน้ำนอกน้ำทะเลน้อยเดี๋ยวไปดูกัน นี่มียอมีแพมีครัวอะไรไม่รู้ <laughs> ชิวขึ้นสะพานไปแล้ว ว้าว สะพานยกระดับ โอ้ยน้ำทั้งนั้นเลยอะท่าน มันไม่ท่วมยังไงอะมันดูเหมือนกับน้ำน้ำเอ่อเลยอะ ว้าว เนี่ยยามอากาศดีๆผมว่าผ่านนะครับท่านเนี่ย โอ้ฟิวดีมากอะ จะมีที่จอดรถนะ จุดจอดรถพักข้างทางอยู่ข้างหน้า นอนได้เลยอ่ะ นี่ เดี๋ยวผมขอจอดรถข้างทางข้างหน้าก่อน เชียบเชียบเชียบ โอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดนี่ของเพิ่งเคยมา อ๋อมันสะพานยกระดับครับ นี่เข้าเขตของทะเลน้อยแล้วใช่ไหม ใครรู้ช่วยคอมเมนต์กันหน่อย ว้าว สวยอะ <laughs> สะพานยกระดับอ๋อมันอยู่ในน้ำ น้ำท่วมถึง วิวกูด โคตรสวยเลยโอ้ยวันฝนตก ฟินน่ะฟินน่ะฟินน่ะ เดี๋ยวก็ถ่ายบรรยากาศรอบๆก่อนนะ เอานี่ผมเพิ่งขึ้นสะพานยกระดับทะเลน้อย นะครับ ผมเนี่ยโอ้ยมาครั้งแรกครับตื่นตาตื่นใจ นะครับตื่นตาตื่นใจจริงๆมันมีตรงสะพานยกระดับเนี่ยมันมี ทางแวะสำหรับจอดรถพักได้เมื่อให้ชมวิวนะ ตัวของบึงน้ำผมไม่ได้ซีเรียสผมผมชอบไอ้การที่เป็น บึงน้ำสุดลูกหูลูกตา ไม่ไปซีเรียสเรื่องของ ชมบัวชมอะไรเยอะแยะมากมายตรงนี้เป็นจุดที่คืนนี้ถ้าผมหาที่นอนไม่ได้ นอนที่นี่เปิดไฟของตัวเองนอนนี่คืนนี้ จริงนะจ๊ะเดี๋ยวผมไปดูข้างหน้าก่อนนะครับเบื้องต้นนี่ตอนนี้คือผมได้ฟิลแล้วนะแต่ตอนนี้ผมไปดูข้างหน้าก่อนว่ามันเป็นอย่างไร บรรยากาศ วันฝนตกอ่ะมัน นู่นมีการหาปลาอะไรด้วยครับท่าน โอ้สวยอะสวยสวย โอ้โหทะเลน้อยคือน้ำมันขึ้นมาด้วยนะผมไม่รู้ว่าจุดตรงนี้เป็นจุดอะไรแต่ผมว่ามันสวยไม่แพ้ที่ไหนในโลกเลย ความรู้สึกผมนะ เหมือนกับของของประเทศอะไรที่มันมีหญ้ากกที่เขาทำ ตรงนี้ผมว่าเวลาน้ำมันขึ้นเต็มอ่ะวิ่งบนสะพานนะท่าน นะ โคตรเจ๋มมากเลย โอ้ ผมเห็นแล้วนะถ้ามาหาที่นอนได้ไม่เจ็มผมบนสะพานเลยครับท่าน ผมว่า feel good สำหรับการเข้ม <laughs> มันได้บรรยากาศฝนตก ท่านนึกออกปะ <laughs> ผมว่าใครที่เห็นครั้งแรกต้องตื่นตานะแบบผมเนี่ยผมมาครั้งแรกผมเห็นผมตื่นตามากเลย อาณาเขตของทะเลน้อยนี่คือตรงนี้ทั้งหมดหรือเปล่าตรงที่สะพานวิ่งอยู่ทั้งหมดปะ ใช่ไหม อ๋อตรงนี้เป็นจุด อือฮึ รับได้ เนี่ยผมมาถึง ทะเลน้อยนะโอ้จุดลงเรือที่เขาจะไปเที่ยวโน่นนี่นั่นใช่ไหม โอ้ตรงนี้คือ โซนที่เป็นทะเลน้อยตอนนี้เขากำลังซวบซวบอ่าผักตบ ผักตบชวาเอาไปทิ้ง พัทลุงนะผมถึงพัทลุงแล้ว <laughs> วิ่งไปวิ่งมาถึงพัทลุง ล่องเรือแลนกชมบัว ผงควายน้ำ โดยกาแฟเดลอง วิวดีนะครับวิวดี ตอนนี้น่าจะมีการรื้อตัวของผักที่เขาดันมาเพื่อมันมาอยู่ที่สะพานอ่ะเขาจะเรือดันมา วิวตรงนี้ เป็นไงบ้าง นะมาจอดรถคร่าวๆก่อนถามว่าเป็นไงบ้าง ครั้งหนึ่ง มาก็โออยู่ สวยงามตามท้องเรื่องนะนี่เขาเอาปลามาขึ้นนี่นะ เจ๋งเลยเนี่ยไหมคนหาปลา นี่ตอนนี้เขาทำตรงนี้อยู่ เดี๋ยวขอเดินไปดูจุดตรงอื่นอีกสักพื้นที่ก่อนเขามีทางเดินยาวๆนะครับแล้วก็
สำรวจดูหน่อยแน่
มีร้านที่อยู่ตรงข้าม กาแฟสด โอ้ร้านอาหารร้านกาแฟสดเพียบ ลานจอดรถเพียบห้องน้ำมีบริการ นะ มีห้องน้ำบริการเสียค่าบริการผ่านครับ คืนนี้นอนนี้นะ โอ้ ท่านนี่โอ้ตื่นเช้ามาผ่านเลยนะจอดรถหันหัวออกไปหันท้ายออกไปทะเล นอนชิวหนึ่งคืน โซนนี้ถามว่าเป็นธรรมชาติในแนวเป็นไง ผมว่าเจ๋มนะ เห็นทะเลน้อยแบบสุดลูกหูลูกตาดิ ฮะ นี่ตรงนี้มี มีโป๊ะด้วยมีโป๊ะ เดี๋ยวลองไปสำรวจโป๊ะโป๊ะกันหน่อย ปุ๊บ เป็นโป๊ะโป๊ะ โป๊ะโป๊ะโป๊ะตรงนี้รู้สึกผมไม่ผิดนี่มีคนมาถ่ายรูปอยู่นะ ถ่ายรูปทางลงเนี่ย <laughs> อืมมันเป็นทางลงไปลงในน้ำน้ำขึ้นน้ำลงน้ำน่าจะเป็นประมาณขนาดนี้ ฝั่งโน้นมีอะไรประหอชมอะไรอย่าง เดี๋ยวขอไปขับรถไปสำรวจฝั่งโน้นสักหน่อยก่อนผมแล้วกันนะ ก็ ตรงนี้มาสุดทาง จากเมื่อกี้ผมเดินอยู่ตรงโน้นนะครับแล้วก็มาสุดทางตรงนี้มันเป็นรู้สึกจะเป็นเขตของ ของราชการนะครับเขตของราชการอยู่ มันจะมีห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงที่เป็นของอะไร ราชการอยู่ด้านในสุดตรงนี้เพราะตรงนี้มันไปหน่อยมันจะเป็นตลาดตลาดน้ำทะเลน้อยแต่ ไม่รู้มีวันไหนห้องน้ำถามว่าเป็นไงบ้างก็พอฉี่ได้เข้าห้องน้ำได้มีน้ำไม่สะอาดเท่าเท่าเท่าไหร่แต่ก็โอเค เดี๋ยวเราไปดู เบื้องต้นก่อนนะครับตรงนี้เป็นจุด ชมนกน้ำหรืออะไรยังไงเข้าไปได้ไหมครับเนี่ย
ไม่แน่ใจ เข้าชมได้เลยครับ
ปิดกี่โมงครับ
หกโมงครับ
ประมาณหกโมงคือก็ปิดประตูเข้าไม่ให้เข้าแหละ แต่ด้านนอกนี่ก็ยังยังได้อยู่
ได้อยู่
ด้านนอกนี่คือขับรถเข้ามาก็จอดได้อะไรจะได้ใช่ไหมโอเค อ๋อตรงนี้ก็คือเป็นเขตอยู่นี่ห้องน้ำนี่เขาจะปิดนะฮะปิดปิดกี่โมงฮะ
ประมาณทุ่ม
ประมาณทุ่มนึงโอเคห้องน้ำปิดประมาณทุ่ม โอเคขอบคุณครับผม ตอนนี้ก็นะฮะถามเจ้าหน้าที่เบื้องต้นแล้วก็ ห้องน้ำเขาปิดประมาณทุ่มตอนนี้ยังไม่เขตเขตที่ว่าเดินชม จอดรถข้างในได้จอดรถข้างนอกได้นะครับแล้วก็เดินชมได้แต่ห้องน้ำมันจะปิดประมาณรถเข้ามาจอดมาจอดได้ครับเข้ามาจอดแล้วก็ โอ้เดินระวังหน่อยมีน้ำ เป็นศูนย์ศึกษาธรรมชาตินะและสัตว์ป่าทะเลน้อย นี่ทางนี้เข้าได้ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีตลาดน้ำเข้าไปลึกหรืออะไรยังไงนะมันรถจะวิ่งเข้าวิ่งออก มันไปถึงไหนไม่รู้ นะแต่ตรงนี้ยังเข้าได้ส่วนมากก็ เดินดูครับเดินดู มันมีฝั่งซ้ายฝั่งนี้กับฝั่งด้านโน้น นะผมมาฝั่งด้านนี้ก่อนเพราะฝั่งด้านโน้นรู้สึกว่าเขาทำ เขาทำอะไรอยู่อะ เขาขุดลอกอยู่ดูลิบๆนะครับท่านเขาขุดลอกอยู่ มันมาฝั่งด้านนี้ พื้นโอเคอยู่นะ มาณตอนนี้ ก็ เที่ยวอ่ะมาแล้วก็เที่ยว เอาบรรยากาศ อืม เชะเชะไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวไปไปไหว้สักการะสาธุสาธุ สดชื่น เดี๋ยวผมไปดูอาคารโน้นนะครับท่านว่าจะขึ้นได้หรือไม่ได้ดูไงก่อน นะครับ มันมีสองด้านคือด้านนี้ กับฟากตรงโน้นที่ ให้เดินได้แต่ฟากฝั่งโน้นน่ะเขาทำ เขาขุดอยู่ ผมว่ามาช่วงเนี่ยอากาศอย่างเงี้ยก็ดี จุดชมนก รักน้ำพิทักษ์ป่า เขาไม่มีนักท่องเที่ยวมาเลยนะเนี่ย หาท่าน ใช่ไหมเป็นอาคารอาคารอยู่นะครับอาคารไหนที่เปิดก็ชมได้อาคารไหนที่ปิดก็ไม่ได้นะครับนี่ อาคารนี้เขาปิดหมายความว่าเขาไม่ให้ขึ้นนะครับปิดกุญแจปิดกุญแจก็ไม่ให้ขึ้นอาคารไหนที่เปิดก็โอเคตามนั้น อาคารบริการอาคารนิติทัศน์อาคารศูนย์วิจัยบ้านพักเจ้าหน้าที่บ้านพักนักท่องเที่ยวอ๋อมีศูนย์บ้านพักมีห้องน้ำมีร้านสวัสดิการอะไรด้วย เดี๋ยวขอไปดูที่สามารถขึ้นไปได้นะ นี่มีการค่าบริการยี่สิบบาทเด็กสิบบาทนะ หลักๆปรับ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 ปลาเดี๋ยวไปดู ตรงที่สามารถไปได้ ตรงไหนที่ขึ้นชมได้ผมก็ขึ้นชมตรงไหนที่เขากั้นประตูไว้ก็ไม่ไป นะเอาง่ายๆ ใครไม่ชอบชิวๆนี่ก็จบข่าวเหมือนกันนะท่านนะ ใช่อามุม อามุมต้นต้นดอกอะไรสวยๆ เห็นไหม มุมต้นไม้ เช่ อาคารสูงขึ้นนิดนึง อาคาร เคารพธงชาตินะครับโอเคตรงนี้เขาไว้เคารพธงชาติ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นกอีโก้ง อาคารสำนักงานนะมันจะต่อเนื่องไปเรื่อยๆขึ้นมาข้างบนก็จะ สูงสูงขึ้นมาอีกนิดนึง จริงจริง จริงจริงเราก็ได้ดูมุมสูงผมเล่าวิวตรงโน้นนะมุมจะสูงกว่าใช่ไหม เจ ก็อืม แดดล่มลมตกก็ดี อะไรไม่เรียบร้อยที่บริการ โอเค เงียบเงียบเดียวไม่มีนักท่องเที่ยว เราเลยไม่ไม่ไป อะไรมากมาย เอาเท่าที่ ดูได้เท่าที่เที่ยวได้เดี๋ยวหามุม นอน <laughs> เดี๋ยวผมดูที่ก่อนนะครับ แล้วก็ขอไปอาบน้ำนะ ขับรถมาทั้งวันแล้วก็มัน วันนี้ถึงฝนตกก็จริงแต่เรารู้สึกว่ามัน ขั้นเนื้อขั้นตัว นะครับ เดี๋ยวไปขับรถกลับไปดูพื้นที่ที่เรา นะไปอาบน้ำอะไร นะ ห้องอาบน้ำเสียค่าบริการก่อนอาบน้ำเสร็จก็ นั่งทำกินชิลๆสบาย นกอีกง นกอะไรเอ่ย โอ้ย ของนกเอี้ยง ก็น่าจะเป็นบ้านพักตอนตอนนี้ก็คือเหมือนบ้านพักของเจ้าหน้าที่ส่วนใหญ่ ถ้าผมดูนะครับ บริเวณนี้ถ้าบัวมันขึ้นเยอะๆมันก็สวยนะ แต่ด้วยน้ำขึ้นน้ำลงด้วยสภาพอะไรต่างๆ มันก็มีผลเยอะเหมือนกัน อาคารประชุมสัมมนา เช ฟิลกูด เดี๋ยวดูก่อนนะ ผมไปอาบน้ำอะไรเสร็จอาจจะไปที่สะพานตรงโน้น นะช่วงสะพานยกระดับ ตรงที่จอด ถามว่าจอดได้ไหม ได้ครับ เรา feel feel chill ๆไป นะครับ ง่ายๆนะครับรถวิ่งเข้าวิ่งออกตลอด แต่เรา feel feel chill ๆไปก็บอกแล้วสบาย แต่ตรงนี้ก็ได้แต่มันไม่สวย <laughs> ไม่ชิลสำหรับเราหรือเปล่า